โอ้ ได้กินอะไรกันเนาะสองแม่ลูกนี่ อร่อยจังเลยนี่ฮะหนู ยังกินกันเสร็จแล้ววะ
ทรายทอง FAMILY
โอ้นี่ก็เป็น ข้าวครับคุณพ่อ
ข้าวข้าว
ไปตัดมาแต่ใส่
ข้าวมัน นกมันกินมันขอกมัน มันใส่เม็ดบ่ได้ นกนก
นกมันกินครับ
อืมข้าวสามสาม
ข้าวสามสาม
อืมพันสามสาม เป็นข้าวมะลิมันสี ออกก่อน ออกก่อนข้าวมะลิแล้วก็ขอ
ตัดให้ แม่เขากินครับ
ให้ลูกลูกชอบมากเลย
ของชอบครับ
กินเยอะไม่ดี ท้องอืด ลูกชอบชอบขนาดเลยคุณลูก กินเยอะไม่ค่อยดี
ข้าวเป็นต้นข้าว มันเป็นมันเป็นยังไง
นกมันกินมันกำลังออกนกมัน้
โอ
มันกินน้ำนมมันหมดแล้ว
นกมันกินน้ำนมหมดนะครับก็เลยตัดให้ทรายทองกินครับ
อืม ใส่เมล็ดไม่ได้
มันใส่เมล็ดไม่ได้ครับ มีหวงหวงหวงคุณแม่เลย
อืม
อ่าให้ ให้คุณแม่หน่อยทรายทองอุ้ยทำไมกินหวงคุณแม่ยัง
แม่จะให้กินตอน
เอาคุณแม่เอาไปชิมดูนะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทรายทองทุกท่านครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทรายทอง FAMILY นะครับ โอ้วันนี้ทรายทองได้อะไรกินเนาะวันนี้ ไม่กินอร่อยจังเลยวันนี้ ได้ยังกินวะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปมาสองวันแล้ว พ่อก็ ยุ่งอยู่กับ ไปปลูกหญ้า เมียนมาเหรอ ไป ไปปลูกใส่
รับจ้างครับ
อ๋อไปรับจ้างครับคุณพ่อไปรับจ้างปลูก
ใส่ทองกินข้าวทำเองเลย
โอ้ยขาขัดเลย
ชอบมากเลย
นี่ก็จะเป็น
จับนะ
เอ่อเป็น ข้าวนะครับเป็นเป็นข้าวซ้ำสาม
จับไปอยู่นะ
ข้าวซ้ำสามครับ นี่เป็น ข้าวซ้ำสาม ก็นกมันกินนะครับนี่
มันดูดน้ำนมไปหมดแล้วมันใส่เม็ดไม่ได้
นกอ๋อ นกมันดูดน้ำนมไปหมดนะครับ แล้วทีนี้มันก็ใส่ใส่เม็ดไม่ได้นะครับ เพราะว่านกมันดูดน้ำนมไปหมด ทีนี้เลย ข้าวมันใส่เม็ดไม่ได้นะครับ พ่อก็เลยตัดมาให้ ช้างน้อยกินครับ อุ้ยกินอร่อยจังเลย ได้อะไรกินอร่อยจังเลย
ทองอืดปะน้อยนะ ใส่ทองชอบมากเลยใส่ทอง หนูชอบเลยโอ้ไม่เดินเลย เนี่ย เนี่ย เสียบปะ
กำลังตื่นวะ
เสียบไหม เสียบปะ เสียบ
ทำไมทำตาเหลือกๆเลย
กำลังกินไม่ว่างไม่ว่างคุยเด้อกำลังกิน อร่อยไหม อืม
แบบนี้มันต้องพาออกไปเดินเล่นเหรอ
อืม
อะไรนะทำอะไร
มาเต็ง
มัดแดง
หืม บอกไปยังน่า มันใส่เม็ดบ่ได้ จางคนเม็ดเป็นพัน ไอ้ถุงปุ๋ยเดียว
เป็นหยังเขาเป็นหยังเขาเป็นหยัง
ไผ
บ่มีหยังถึงมีหยังสุดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากำลังลงอยู่
กินกล้วยไหม
กำลังกินข้าว
เดี๋ยวให้คุณแม่เอากล้วยมาป้อนนะครับ
สุดยอดอาหาร
สุดยอดเลย
เนี่ย
แบบ
อาหารของย่าเลย
สุดสุดยอดของย่านะครับนี่พรีเมียมเลย พรีเมียมนะครับ สุดยอดกว่าย่านะครับก็เป็นข้าวนะครับ น่าจะเป็นข้าวนะครับ เป็นของสุดยอด
กำลังเขียวเลยเด้
ว่าโอ้เขียวมากนะครับ
แล้วก็อยู่ดีมีแฮง
เป็นข้าวนาปลอดสารเนาะคุณพ่อ
นาตามนาตาม
นาทามครับ นาทามปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีการฉีดยานะครับ ปลอดสารแน่นอน
ปุ๋ยก็ไม่ได้หวาน
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เนาะ ปล่อยเลยหว่านเสร็จแล้วปล่อยเลย ปล่อยแบบให้ เกิดเองครับตามธรรมชาติเขานะครับ
เรียกขาดเท่านั้น
อืมเพราะว่าแร่ธาตุมันเยอะนะครับ ก็หว่านเสร็จก็ปล่อยนะครับ เขาได้สูบน้ำใส่บ่
โบ
บ่เลย โอ้ปล่อยจริงๆโอ้น้ำมาพอดีนะครับ
น้ำมาพอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนูกินหน่อยคุณแม่ให้หนูกินหน่อย ขอหนูกินหน่อยคุณแม่ ไหนคุณแม่บอกว่าจะหากล้วยมาป้อนอยู่ โอ้นี่นี่คุณแม่ก็ล้างกล้วยนะครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ คุณแม่ก็มาล้างกล้วยจะป้อนหนูนะคะเดี๋ยวคุณแม่ไม่ได้
โอ้กล้วยทำไมลูกใหญ่จังเลยคุณแม่
จ้า
อันนี้กล้วยก็เป็น
คุณแม่ก็
ได้จากคะแนนแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ
จ้า
อ่าส่งคะแนนกัน เข้ามาให้นะครับก็คุณแม่ก็ไปซื้อกล้วย
กล้วยเครือค่ะกล้วยที่ยังไม่สุกนะคะเป็นสวนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มาเอามาเก็บไว้ในบ้านให้จ้า
ไปซื้อมาจากสวนเลยเหรอคุณแม่
ว่าเป็นปลอดสารเลยนะคะ
อ๋อเป็นเป็นแบบกล้วยสวนนะครับก็ไปซื้อจากสวนมาครับ
จ้า จ้าวิ่งสวน จ้า
อู้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยครับ
มาป้อนให้น้องนะคะแบบปลอดสารพิษเลยนะคะ
อ๋อ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอาบน้ำมา เอาลิ้นรอแล้ว ลิ้นรอกินกล้วยแล้วนะครับ ไหนเนาะพี่จา พี่จามาป้อนกล้วยแทนทองหน่อยแล้ว ใส่ละคนป้อนกล้วยแบบนี้
ได้คนช่วยน้อง
จะมาป้อนน้อง เอากล้วยมาพี่เอากล้วยมาพี่ เดี๋ยววันนี้ป้อน
ให้ใครก่อน
ให้ใส่ทองก่อน
พี่ใส่ทองต้องกินอะไรนะ
ดูกล้วยนะครับนี่
กินอะไรนะหน้าตาอย่างนี้กล้วย
ดูกล้วยนะครับ ไหนไหนโชว์โชว์หน่อยพี่โชว์กล้วยเราหน่อยโอ้โห กล้วยใหญ่มากครับ
เลือกเอาอันไหนดีเอาอันไหนดี อันนี้ เออ อันนี้
นี่นี่นี่
อืม มันจะยิบอยู่
พี่จานพี่จานอ่ะ
โอ้เธอใช้มาเอาอันนี้
กล้วยปิวกล้วยปิว
น้องน้องชอบกินมันแก้วแม่ก็กินกล้วยก่อน
น้องกินมันแก้ว
ก่อนไปเลยก่อน
แม่กินกล้วย
เอาเร็วๆหน่อยหิวแล้วนี่
ก่อนไปเลย
โอ้ยอย่าเอาเก้าอี้มา
ก็คือทำไม
เองไม่ใช่อะไรนะมัน
อู้นะอู้นะอู้นะ
มันมันใส่ไม่อยู่นะเอาเงินไปใส่
เอาคุณแม่เอาอันนี้
อร่อยแล้วมันไม่ใส่อร่อยหรือเปล่าเออ
คุณแม่
เอ
ก่อน
คุณแม่จะกระเหลง
อ
คือตะกร้ามันไม่หลุด
ใกล้ๆหน่อยพี่เจ้าเดี๋ยวมองไม่เห็นกล้องนะ
จ้า พี่จ้ากระซองตะกร้านั่นน่ะตะกร้ามันแก้วอย่างเงี้ยไอ้ของของมันแก้วตะกร้าแล้วมันแม่มันแก้วอย่างเงี้ยจ้าเชื่อ
นี่ครับ
ถือไปหาพี่เกี้ยเออถือไปหาพี่เกี้ย
กล้วย วันนี้ให้พี่จามาโชว์หน่อยพี่
แล้วมันแก้วพี่เกี้ยดูมันแก้ว
ผมเลือก
มาพี่พี่จามานี่มานี่ อือ
โอ้ยคุณแม่
ถอยแลนถอยถอยไปเลย
นี่ครับนี่นี่นี่
ถอยแลนถอย
คุณแม่เป็นอะไรเหรอเนี่ยอยากกินกล้วย
ถอยแลนถอย ถอย
โอเคจัดให้ จัดให้ตามคำขอ
เอาป้อนมาพี่จ้า
เอางี้ก่อน
พี่ดูเลยน้องออกมาแล้ว
อันนี้ตาอยากกินกล้วยก่อนนะ เราคุณแม่ก่อน คุณแม่
เฮ้ยจะให้เองครับ ใหญ่ไหม นั่นลุน
ยิบยิบ
ให้ดีๆให้น้องดีๆ
ต้องชุบเด้อ
อุ้ยอร่อยมากเลยนะครับ
จุ๊บก่อน
มันต้องชุบมันต้องชุบ
ทำไม
ไม่มีชุบไม่มีชุบ
อร่อยมากเลย นี่พ่อคุณพ่อก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ สี่โมงแล้วครับ
หานู่นหานู่น
สี่โมง สี่โมงห้าโมงแล้ว
น้องใจทองคุณแม่ยังกินกล้วยหมดแล้วนะ
สี่โมงจะห้าโมงแล้วเวลาตอนนี้
คุณแม่
ก็ มาป้อนกล้วยกินหน่อย
ไอเห็ดตกเนี่ยอันนี้ของฟรี
ให้อาหารหน่อย ป้อนกล้วยหวานๆนะครับนี่จากสวนครับ
อร่อยอร่อย
กล้วยหวานๆนะครับจากสวนนะครับแล้วก็มีมันเจียวมาเสริมด้วยครับ
กล้วยมีประโยชน์
ก็มีมันเจียวมาเสริมด้วยครับ
ทำให้ช้างจุ๊บ
เบียดเราเบียดเราเอาอะพี่เจ้าอะ ให้น้องหน่อยอุ๊ยยำให้น้อง
กินเนี่ยกินแต่อันนี้แหละ
อ๋ออร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยจังเลย กูตะกาบาทคุณเมียตะกาบาท ได้อะไรดินเอานี่เอานี่ มาเอากับพี่เจเนี่ย เอาไป เอาหนู
จะไม่เอาไปเยอะ
เอ้ ย กินเยอะๆนะ ได้โตๆไวๆนะ อย่าดื้อด้วยล่ะ โอ้ยพี่จ่าป้อนอะไรนี่หกหกหมดเลยนี่
ๆที่โยเกียนไปก่อนนะ
เอาใส่ทอง เอาหนู ให้ใส่ทองก่อนแม่โอ้ยใส่ทองก่อน
เอาเลย เอาตำเขาไหม เขาเที่ยง
จะโยนเราหน่อย
เขาข้างบนเที่ยง
โอ้ให้ใส่ทองหน่อย เอาหนู อู้ กินลูกเดียวก็อิ่มแล้วนะครับมีกล้วยเราใหญ่มาก
อาหารหนูนะคะ
กินลูกเดียวก็อิ่มแล้วนะครับ
จัมโบ้
นี่เป็นลูกแบบจัมโบ้จัมโบ้เลย
จัมโบ้
ยังเรื่อยพอแล้วเรื่อย จะมาเล่นกัน
จัมโบ้เอง
ทรายทองต้อง ปอกเปลือก
ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับให้ช่องทรายทอง FAMILY ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ